สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไป ถือครุไปเก็บหมากกันลูก นี่สวนหมากเราเราจะไปเก็บหมาก เอา เก็บหมากเพื่อไปเพาะ พอดีมีลูกค้าสั่งไว้ เก็บหมากกันครับ หมากต้นนี้ ลูกจะใหญ่มากแล้วก็ดกมาก อันนี้ก็แค่ทลายเดียว เราจะเก็บเอาไปเพาะ เดี๋ยวจะพาชมวิธีการเพาะของเรานะครับ ตรงนี้เป็นดินที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะเพาะหมาก เอาหมากเทเลยครับลูก เอาหมากเทก่อน นี้ ครุแรกที่เราเก็บมาจากต้น ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปเก็บอีกรอบนึงครับ ครุที่สองมาแล้วครับเทเลยครับ เยอะมากเลย ลูกใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียงกัน เอาหมากเรียงเป็นแถวนะครับ เอาวางครุแล้วก็เข้ามาเรียงกันนะครับ อันนี้เราเอาหมากมาเรียง เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็โรยด้วยแกลบดำครับ เอาแกลบดำโรยเลยครับ โรยให้ทั่วๆเลย แกลบดำนี้มันจะช่วยให้ ไม่เป็นเชื้อรา นี่ช่วยยับยั้งเชื้อรา เราจะโรยแกลบดำให้ทั่วหมาก อันนี้ป้องกันเชื้อรา หลังจาก ใส่แกลบดำเรียบร้อยก็เอาดินโรย โรยกบแกลบดำให้หมดเลย เด็กๆช่วยกัน ก็หลังจากโรยดินเสร็จก็เป็น เป็นการเสร็จ วิธีการเพาะหมากของเรานะครับอันนี้เป็น สูตรของเราเอง เดี๋ยวจะพาดูอีกครั้งตอน ตอนที่หมากมันออก ว่าผลจะเป็นยังไง รอบนี้ เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ